สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ สวัสดีครับ ในตอนนี้จะสอนเรื่อง การอธิษฐานชำระจิตใจตัวเอง หลายครั้งเรารู้สึกว่าจิตใจอ่อนแอ จิตวิญญาณอ่อนแอ เราต้องการที่จะมีจิตใจความคิดให้สะอาดและบริสุทธิ์ หรือว่ามีสิ่งรบกวนในใจ ก็จะ สอน จะอธิษฐานอย่างไร พี่น้องก็พูดตามนะครับ แต่ก่อนอื่นอยากจะแนะนำว่าการอธิษฐานแบบนี้ เราก็อธิษฐานได้ตลอดเวลาหามุมหรือนั่งตรงไหนก็ได้ อยู่ในท่าทีสำรวม แล้วก็คอยอธิษฐาน เพราะว่าบางครั้งก็มีความคิดไม่สะอาด หรือว่ามีจิตใจที่อ่อนแอไม่มีกำลัง เราก็มานั่งอธิษฐาน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในชีวิตประจำวัน เราก็ต้องมีชีวิตในการจัดเวลา อธิษฐานกับพระเจ้าด้วย แต่ การอธิษฐาน ชำระจิตใจนี้ควรจะมีสม่ำเสมอ เพื่อว่าจิตใจสะอาดความคิดสะอาด เราก็จะมีสันติสุขนะครับ เอาละจะอธิษฐานพี่น้องพูดตามผมนะครับ ไอ้ที่พูดตามเนี่ยสามารถเอาไปทำด้วยตัวเองได้นะครับ เอามือวางที่ หัวตัวเองก็ได้ จิตใจตัวเองก็ได้นะครับ หรือกุมมือไว้ แล้วก็นั่งแบบสำรวม หรือบางครั้งก็เปิดตานะครับ เผื่อเรายืนอยู่ที่ในสาธารณชน หรือเราอาจจะนั่งแล้วก็เปิดตา เราก็ดูสถานการณ์ตามวาระโอกาสนะครับ นะครับ อธิษฐานตามนะครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์ ในวันนี้ ขอชำระจิตวิญญาณข้าพระองค์ ให้สะอาด ที่จะไม่มีสิ่งใดๆ เข้ามารบกวนข้าพระองค์ ขอพระเจ้า ได้ทรงล้างความคิดจิตใจให้บริสุทธิ์ ที่พร้อมจะรับฟังเสียงของพระองค์ โดยพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ขอมอบจิตวิญญาณไว้กับพระเจ้า ขอเทพระวิญญาณของพระองค์ การทรงสถิต การรักษา เข้ามาในจิตวิญญาณข้าพระองค์ ให้จิตวิญญาณข้าพระองค์นั้นจะตื่นขึ้น เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะกระหายหาพระองค์ รักในการอธิษฐาน รักในการอ่านพระคัมภีร์ รักในการนมัสการ และรักในการทรงสถิตของพระเจ้า ข้าพระองค์อธิษฐาน ขอการรักษาที่มาจากพระองค์ เยียวยาที่มาจากพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ผมจะอธิษฐานเพื่อพวกเรานะครับ พระบิดาขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกคน ที่จะ อยู่ในการทรงสถิตและ จิตวิญญาณ ร่างกายจิตใจจะพร้อมในการที่จะ ฟังเสียงของพระองค์รับการสำแดงจากพระองค์ ไม่เพียงเท่านั้นที่จะได้รู้ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยถ้อยคำและปลดปล่อยหัวใจพระองค์แก่พี่น้องทุกคนในวันนี้ ข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพรนะครับ